สวัสดีสาวกแฟนบอลทุกท่านก็อยู่กับเหมยเดอะคอปอีกเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเราไปสรุปผลเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันก่อนเลยนะคะ ทั้งหมด สอง คู่ก็ต้องบอกได้เลยว่าเข้าไป หนึ่ง ตัวและก็ตุยไป หนึ่ง ตัวสำหรับบียาร์เรอัลก็สามารถเอาชนะเซบีย่าไปได้ที่ สองต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนเดอร์ก็แพ้ให้กับลีดยูไนเต็ดไปที่ สองต่อศูนย์ วันนี้เหมยก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิมและขอแก้ตัวใหม่ให้กับพี่ๆ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเลือกเชียร์ฟุตบอลสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้หรือแนวทางไม่ชัดเจน ภายในกลุ่มมีทั้งบอลสด บอลเต็ง บอลสเต็ป ทั้งในและนอกกระแสมาให้คัดสรรมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับพี่ๆที่สนใจสามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่งห้าเก้า เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางเราได้เลย ทางเราก็มีเสื้อฟุตบอลสวยๆแจกให้กันด้วย มาเอาเสื้อสวยๆไปใส่เชียร์ทีมโปรดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเบรนท์ฟอร์ด จะทำการลงเตะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลอยู่ที่อันดับสามลงเล่นไปหนึ่งนัด และสามารถเอาชนะมาได้หนึ่งครั้งยังไม่เสมอและก็ยังไม่แพ้ ยิงสองยังไม่เสียประตูเก็บไปได้สามแต้ม ตัดมาดูทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่อันดับหกลงเล่นไปหนึ่งนัดเอาชนะมาได้หนึ่งครั้งยังไม่เสมอและยังไม่แพ้ ยิงสองเสียหนึ่งเก็บสามแต้ม ฟอร์มที่เจอกันห้านัดหลังสุดก็ต้องบอกได้ว่าลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ถึงกับสี่ครั้ง ยังไม่เสมอแพ้ไปหนึ่งครั้ง เกมล่าสุดลิเวอร์พูลเอาชนะให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งประตู ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะไปได้ถึงกับสี่ครั้ง เสมอแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นยังไม่แพ้ใครในตลอดห้านัดหลังสุด เกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะให้กับทีมน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์ที่สองต่อศูนย์ประตู เตรียมวางหมากในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด ฟอร์มห้านัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนก็เป็นการเอาชนะมาได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เสมอสามแพ้หนึ่ง เกมล่าสุดก็เป็นการเอาชนะให้กับคริสตัลพาเลซมาได้ที่สกอร์สองต่อหนึ่ง เตรียมจัดทัพในระบบ สี่สองสามหนึ่ง บอกเลยว่าแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์น่าจะเป็นเจ้าถิ่นอย่างลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่า และปิดเกมไปแบบไม่ยากเย็น จริงอยู่ที่แมตช์ล่าสุดจะออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก แต่หลังจากปรับเทคนิคมาแล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมกันไปพอสมควร ทำให้พวกเขานั้นบุกเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ได้สำเร็จ ตัดภาพกลับมาดูที่ผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งเปิดรังเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้แบบฉิวเฉียด สอง ประตูต่อหนึ่ง เพราะรูปเกมค่อนข้างที่จะสูสีทว่าการเผชิญหน้ากับตัวตึงสุดในย่านเมอร์ซี่ไซด์มีทรงที่จะดูไม่เจอสูงมาก นอกจากนี้สถิติที่พบกันสองครั้งเมื่อซีซั่นก่อน ก็เป็นฝ่ายปราชัยไปถึงกับสองคราว ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำอยู่ต่อไม่งอดวง ฟันธงจัดเต็มหงแดงแรงไม่หยุด ไปต่อกันคู่ที่สองกับฟุตบอลเซเรียอา นาโปลีพบกับโบโลญญา จะทำการลงเตะเวลาตีหนึ่ง สี่สิบห้า ตามเวลาบ้านเรานั่นเอง เงื่อนไขการทำประตูก็เปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านอย่างนาโปลีต่อ ศูนย์จุดห้า อันดับตารางคะแนนของทีมเจ้าบ้านอย่างนาโปลี นาโปลีอยู่ที่อันดับ สิบเก้า ลงเล่นไปหนึ่งนัด ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ ยังไม่เสมอและแพ้ไปหนึ่งครั้ง เสียสามประตูยังไม่มีแต้ม ตัดไปดูทีมเยือนอย่างโบโลญญา โบโลญญาอยู่ที่อันดับ สิบ ลงเล่นไปหนึ่งนัด ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้เช่นเดียวกัน เสมอหนึ่ง ยังไม่แพ้ ยิงหนึ่งเสียหนึ่งเก็บหนึ่งแต้ม ผลงานที่พบกัน ห้า นัดหลังสุดก็ต้องบอกได้ว่านาโปลีสามารถเอาชนะไปได้สองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่ง เกมล่าสุดนาโปลีแพ้ให้กับโบโลญญาด้วยสกอร์ที่ศูนย์ต่อสองประตู ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม นาโปลีสามารถเอาชนะไปได้สองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สอง เกมล่าสุดก็แพ้ให้กับเวโรนาด้วยสกอร์ที่ศูนย์ต่อสามประตู เตรียมวางหมากในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบโลญญาฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดทั้งเหย้าและเยือน ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ใน ห้า นัดที่ผ่านมา ส่วนมากจะเสมอซะมากกว่า เสมอไปถึงกับ สี่ ครั้ง แพ้ไปหนึ่งครั้ง เกมล่าสุดก็เสมอให้กับอูดิเนเซ่ด้วยสกอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง เตรียมจัดทัพในระบบ สี่สองสามหนึ่ง เจ้าถิ่นอย่างนาโปลีผลงานแรก พวกเขาก็บุกไปพ่ายให้กับเวโรนาแบบหมดรูปใน ศูนย์ต่อสาม และปัญหาหลายๆอย่างยังไม่สะสาง เกมนี้เชื่อว่าโบโลญญาบุกมายันเสมอได้อย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่ฝั่งรองดีที่สุดค่ะเจ้าถิ่นอย่างนาโปลีผลงานเกมแรกพวกเขาก็บุกไปพ่ายให้กับเวโรนาแบบหมดรูปใน ศูนย์ต่อสาม เป็นปัญหาโจทย์ใหญ่ที่คอนเต้จะต้องเร่งรีบแก้ไขให้กลับมาอยู่ในจุดที่ทีมควรอยู่อีกครั้ง โดยเฉพาะเกมรุกบทจะหายก็หายไปแบบดื้อๆ แทบจะไม่สร้างความอันตรายให้กับแนวรับคู่แข่งเลย แถมเกมรับก็ยังมีอะไรให้ต้องปรับปรุงอีกเยอะด้วย แมตช์นี้ต้องเปิดรังเตรียมดวลกับโบโลญญาที่ฟอร์มเกมแรกเสมอให้กับอูดิเนเซ่มาที่ หนึ่งหนึ่ง โดยรูปเกมโบโลญญาเล่นมีทรงและแนวรุกก็ดูอันตรายประมาทไม่ได้อีกด้วย เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก เกมนี้แนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่าค่ะ เพราะมองว่านาโปลียังไม่ฟื้นเต็มร้อยและมีปัญหาหลายๆอย่างยังไม่ได้สะสาง เกมนี้เชื่อว่าโบโลญญาน่าจะบุกมายันเสมอได้อย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่ฝั่งรองดีที่สุดค่ะ สรุปสองคู่ของเหมยเดอะคอป ลิเวอร์พูลพบกับเบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดทว่าเผชิญหน้ากับตัวตึงสุดในย่านเมอร์ซีไซด์ มีทรงที่จะดูไม่จืดสูงมาก นอกจากนี้สถิติการพบกันสองครั้งเมื่อซีซั่นก่อน ก็เป็นฝ่ายปราชัยรวดทั้งสองคราว แนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวง ฟันธง จัดเต็มหงแดงแรงไม่หยุด สำหรับนาโปลีกับโบโลญญา เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ ครึ่งลูก แนะนำอยู่รองทีมเยือนดีกว่าค่ะ เพราะมองว่านาโปลียังไม่ฟื้นเต็มร้อย เกมนี้เชื่อว่าโบโลญญาบุกมายันเสมอได้อย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่ฝั่งรองดีที่สุดค่ะ นี่คือแนวทางสองคู่สำหรับค่ำคืนนี้ และหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหนสามารถ เอส เอ็ม อี หนึ่ง ห้า เก้า เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ